การลงทุนในหุ้นต่างประเทศจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป การเป็นเจ้าของหุ้นบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่เราคุ้นชิน หรือการเข้าไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ที่มี Market Cap ใหญ่ที่สุดในโลก จะไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับคนไทยอีกต่อไป วันนี้ผมคริสและทีม Trader KP อยากจะมาแนะนำวิธีในการลงทุนหุ้นต่างประเทศที่ไม่ต้องไปบินไปเปิดบัญชีต่างประเทศที่ยุ่งยากนะครับ เพียงแค่คุณเปิดบัญชีกับบลไทย เพียงเจ้าเดียวก็สามารถทำทุก transaction ได้ครบหมด ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงิน แลกเงิน หรือซื้อหุ้นต่างประเทศผ่าน mobile application ครบจบหมดทีเดียวเท่านั้นครับในฐานะที่ผมเป็นนักลงทุนที่มีพอร์ตสัดส่วนใหญ่ในหุ้นต่างประเทศเนี่ยวันนี้ก็อยากจะมาแชร์เพื่อนๆนักลงทุนฟังว่าการกระจายความเสี่ยงไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรกับพอร์ตคุณบ้างนะครับ อย่างแรกกันนะครับ หากคุณเป็นนักลงทุนที่ลงทุนแต่หุ้นไทยเนี่ย การกระจายความเสี่ยงไปลงทุนหุ้นต่างประเทศ ถึงแม้จะเป็นกลุ่มธุรกิจเดียวกันเนี่ย ก็จะลดความเสี่ยงของคุณในการลงทุนในประเทศประเทศเดียวลงไปนะครับ แต่ว่ากลับไปขยายและสร้างผลตอบแทนในประเทศอื่นๆได้ด้วย นอกจากนั้นเองนะครับ การกระจายความเสี่ยงไปลงทุนต่างประเทศเนี่ย ยังเป็นการกระจายความเสี่ยงจากการถือค่าเงินบาทเป็นสกุลเงินเดียวอีกด้วย และคุณก็จะได้กระจายความเสี่ยงไปถือสกุลเงินอื่นๆในประเทศนั้นๆที่คุณไปลงทุน ข้อสองนะครับ นอกจากนั้นการไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยยังเปิดโอกาสในการลงทุนอื่นๆให้อีกมากมายที่อาจจะไม่สามารถลงทุนในประเทศไทยได้ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่มีนวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปตามโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเนี่ยก็เป็นการสร้างโอกาสผลตอบแทนระยะยาวที่ดีขึ้นให้คุณได้อีกนะครับ สามนะครับ นักลงทุนท่านใดที่กังวลว่าการลงทุนในหุ้นต่างประเทศอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวติดตามข่าวสารยากทุกวันนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องจริงอีกต่อไปครับ เพราะว่าเราสามารถติดตามข่าวสารต่างประเทศได้ผ่านสื่อต่างๆมากมาย หรือแม้แต่เพจอย่าง Trader KP เนี่ยก็จะทำให้ทุกท่านติดตามข่าวสารหุ้นต่างประเทศได้อย่างทันเวลาทันโลกอย่างรวดเร็วนะครับแน่นอนเลย ในระยะสั้นนี้นะครับในขณะที่เฟดกำลังเร่งขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะทำให้ตลาดมีความผันผวนระยะสั้น และเราก็อาจจะไม่รู้เลยว่าจุดต่ำสุดของตลาดนี่อยู่ตรงไหน เพราะเราไม่รู้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะไปหยุดเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าในฐานะนักลงทุนแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถลงทุนในจุดที่ต่ำสุดได้ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าขาลงเนี่ยก็เป็นจังหวะที่เหมาะในการที่เราจะศึกษาหาการลงทุนที่ดีนะครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยสะสมหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดีไปในระยะยาว ส่วนท่านไหนที่กังวลกับเรื่องเฟดหรือสถานการณ์ macro เนี่ยทางเลือกที่ดีในการลงทุนระยะยาวคือก็อาจจะใช้การ ดี ซี เอ เข้ามาช่วยนะครับ จริงๆแล้วหุ้นต่างประเทศนี่มีตัวเลือกที่ดีอยู่มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหุ้นเล็กกลางหรือใหญ่เนี่ย แต่สำหรับผู้ที่เริ่มลงทุนในหุ้นต่างประเทศในจังหวะแรกๆเนี่ย ผมอาจจะแนะนำให้นักลงทุนลองลงทุนในหุ้น Market Cap ขนาดใหญ่ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างหุ้น Tesla Apple หรือว่า Google เนี่ย เพราะว่านอกจากหุ้นเหล่านี้เนี่ยนักลงทุนจะสามารถเห็น Product ที่แท้จริงนะครับที่เขานำมาขายหรือมาใช้ในประเทศไทยเราแล้วเองเนี่ย เห็นการพัฒนาของ Product เห็นคู่แข่ง เห็นฟีเจอร์ของมันได้อย่างชัดเจนแล้วเนี่ยนักลงทุนยังสามารถติดตามข่าวได้อย่างง่ายนะครับ แล้วบริษัทเหล่านี้เนี่ยเขาก็มีผู้บริหารระดับสูงที่มากประสบการณ์ที่จะคอยมานำพาบริษัทเหล่านี้ให้มาผ่านช่วงวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆไปได้ด้วยนะครับ ผมขอยกตัวอย่างหุ้นที่มีการเติบโตสูงในต่างประเทศนะครับ เช่นตัวแรกนะครับ Tesla เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับที่ผมเองก็ศึกษาอยู่อย่างใกล้ชิด เพราะอย่างที่ทุกท่านทราบกันว่าการเปลี่ยนแปลงรถยนต์น้ำมันไปสู่รถยนต์ อี วี เนี่ยมันเป็น Industrial Revolution ที่ใหญ่ที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปีนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสลงทุนที่ดีในเวลาเดียวกัน หากเราสามารถหาผู้ชนะได้ แล้ว Tesla เนี่ยก็เป็นคนที่ทำให้ Revolution อันนี้หรือ Disruption นี้เกิดขึ้น และเขาเองก็ยังเป็นผู้นำในตลาด อี วี อยู่นะครับ เลือกในการลงทุน อี วี ที่ดีเลย นอกจากนั้นหากมองไปในอนาคตไกลๆเนี่ย Tesla ก็ยังพยายามจะ disrupt ธุรกิจอื่นๆอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ autonomous driving หรือระบบขับรถอัจฉริยะอัตโนมัตินี่นะครับ หรือการไปสร้างหุ่นยนต์ Tesla เอ ไอ Robot เนี่ยนะครับที่จะมา disrupt ตลาดแรงงานอีกเนี่ยก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งของ Tesla นะครับ หากเขาสามารถทำได้จริงเนี่ยมูลค่าตลาดก็จะโตอีกอย่างมหาศาล หุ้นตัวที่ สอง ที่ผมอยากพูดถึงก็คือ Apple ผู้ผลิต iPhone ที่เชื่อว่าทุกท่านคงรู้จักกันดีนั่นเองนะครับ Apple เนี่ยเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับมีมูลค่าสูงสุดเพราะว่าเขาสามารถสร้างแบรนด์ของเขาเนี่ยมาได้อย่างดีมาก ไม่ว่า Apple จะออกผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆออกมาเนี่ยนะครับก็ขายดีเทน้ำเทท่าด้วยแบรนด์แล้วก็ Ecosystem ที่เขาเคยสร้างไว้ ก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจที่ถึงขั้นว่าปู่ Warren Buffett หรือว่านักลงทุนอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยยังเชื่อใจและถือมันมากถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตของปู่เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นเอง Apple ก็ยังกำลังพยายามขยายธุรกิจไปสู่ตลาด อี วี อีกด้วย น่าสนใจมากเลยว่า Apple จะมาสู้กับ Tesla ในตลาดนี้ได้หรือไม่ หากเขาสามารถออก Apple Car มาได้ดีเนี่ยเชื่อว่ามันจะสามารถ add มูลค่ามหาศาลให้กับบริษัท Apple ได้เลยครับ หุ้นตัวที่ สาม ที่ผมอยากพูดถึงนะครับก็คือ Alphabet หรือว่า Google นั่นเองครับ หลายท่านอาจจะรู้จัก Google ในฐานะ Search Engine ของโลกนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย Google ครับเขามีธุรกิจ Marketing ที่ใหญ่มากนะครับเขาแทบจะเป็นบริษัท Marketing แพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียว และอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่น่าสนใจมากก็คือ YouTube นะครับที่ทุกวันนี้เราอาจจะเห็นว่าคนมาเริ่มใช้ดู YouTube แทนทีวีแล้วเนี่ยอีกหน่อย Google เขาอาจจะสามารถขยายแพลตฟอร์มตรงนี้ไปได้ไกลเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับคลังความรู้ที่ใหญ่ที่สุดก็เป็นได้นะครับ นอกจากนั้นหุ้น Google เนี่ยยังมี พี อี จี ratio ที่ค่อนข้างต่ำก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับนักลงทุน วี ไอ อีกด้วยนะครับ ประสบการณ์ในการใช้ InnovestX ต้องบอกว่ามันมาช่วยแก้ pain point ของผมในฐานะนักลงทุนที่ชอบกระจายความเสี่ยงไปในหลายสินทรัพย์มากเลยครับ เพราะแต่ก่อนนี้เนี่ยนอกจากผมจะต้องวางแผนในการลงทุนแล้วเนี่ยผมยังต้องวางแผนในการโอนเงิน แลกเงิน หรือว่า move funding ของผมต่างๆ นานามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการขายหุ้นหรือกองทุนจากบัญชีหนึ่งแล้วก็การรอแลกเงินไปต่างประเทศด้วยอีกบัญชีหนึ่งนะครับถือว่าใช้ขั้นตอนเนี่ยยุ่งยากมาก แต่ว่าด้วย InnovestX เนี่ยผมสามารถทำทุกอย่างได้ครบจบในแอปเดียว ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินจากการขายกองทุน เข้ามาซื้อหุ้นต่างประเทศ หรือขายสินทรัพย์ดิจิทัลเข้ามาซื้อหุ้นก็ทำได้นะครับ นอกจากนั้นข้อดีข้อหนึ่งของ InnovestX ที่ผมชอบมากเลยก็คือการที่มี Single View Portfolio ให้ผมสามารถเห็นทุกๆสินทรัพย์ของผมเนี่ยเป็นสัดส่วนรวมกันใน Portfolio เดียว ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศกองทุน หรือสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยผมก็สามารถเห็นสัดส่วนของพอร์ตผมได้อย่างชัดเจนผ่านแอปพลิเคชันเดียวนะครับ ต่างจากสมัยก่อนที่ผมต้องคอยเปิดหลายแอปพลิเคชันแล้วก็รวบรวมข้อมูลมาทำใน Excel ของผมเอง และในส่วนของขั้นตอนและวิธีการใช้แอป InnovestX เนี่ยมันจะง่ายจริงหรือไม่ เดี๋ยวเราจะให้น้องแพรมาเล่าให้พวกเราฟังกันเลยครับ
แอป InnovestX นี้นะคะ เป็นแอปลงทุนที่เปิดบัญชีเพียงครั้งเดียวก็สามารถลงทุนได้ทั้งตราสารหนี้ หุ้น กองทุนรวม สินทรัพย์ดิจิทัล เรียกได้ว่าเป็นแอปลงทุนที่ครอบจักรวาลการลงทุนจริงๆค่ะ part ก่อนหน้านั้นนะคะ เราก็ได้ฟังพี่คริสพูดเรื่องของหุ้นต่างประเทศมาเยอะเลย เชื่อว่าหลายคนในที่นี้ก็เริ่มสนใจในการลงทุนหุ้นต่างประเทศบ้างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วส่วนนี้เองแพรจะมาเจาะในเรื่องของการลงทุนหุ้นต่างประเทศ จะเป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากจุดเด่นหลักๆ ในส่วนของหุ้นต่างประเทศเลยนะคะ จะมีจุดเด่นหลักๆอยู่ สาม อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกก็คือค่าธรรมเนียมถูกสะเทือนวงการ ข้อที่ สอง ไม่จำกัดเงินลงทุนขั้นต่ำ และข้อที่ สาม ลงทุนง่ายมากๆ เพียง สาม ขั้นตอนเท่านั้น คือเติมเงิน แลกเงิน ลงทุน โดยเราสามารถลงทุนได้ทางหุ้นและ อี ที เอฟ ของตลาดสหรัฐอเมริกาและฮ่องกงได้เลยค่ะ มาดูต่อกันนะคะว่าถ้าเราจะลงทุนในหุ้นต่างประเทศเราจะต้องทำยังไงบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราโหลดแอป InnovestX ค่ะ เมื่อเราโหลดแอปเสร็จแล้วนะคะ ให้เราสมัครเปิดบัญชีต่อค่ะ ซึ่งสำหรับลูกค้าเก่าที่มีแอป เอส ซี บี เอส Easy Invest อยู่แล้ว ก็แค่อัปเดตแอปก็ลงทุนได้เลย แต่สำหรับลูกค้าใหม่ต้องทำการเปิดบัญชีก่อนนะคะ ซึ่งเราสามารถทำผ่านแอป InnovestX นี้ได้เลย ซึ่งขั้นตอนการเปิดบัญชีนี้ก็ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ อนุมัติไวภายใน หนึ่ง วันเท่านั้น โดยเราต้องไปเติมเงินก่อน โดยไปที่หน้าโฮมค่ะ กดตรงบัญชีบริหารเงินสด แล้วเลือกเติมเงิน เมื่อเติมเงินเสร็จแล้วนะคะ ก็มาแลกเงินสกุลที่เราต้องการ โดยไปที่บัญชีสกุลเงินต่างประเทศ อย่างแพทย์สนใจหุ้นอเมริกานะคะ ก็กดไปที่ ยู เอส ดี แล้วกดซื้อได้เลย ซึ่งขั้นตอนการแลกเงินนี้นะคะ จะช่วยให้เราสามารถแลกเงินในเรทที่เราต้องการเก็บไว้ลงทุนได้ด้วยค่ะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยสมัครบริการยื่นแบบภาษี ดับเบิลยู เอช บี เอ็น ในขั้นตอนแลกเงิน ยู เอส ดี ครั้งแรกนี้ ระบบจะให้เราสมัครก่อนแลกเงินค่ะสำหรับ ดับเบิลยู เอช บี เอ็น นี้คืออะไร เดี๋ยวแพรจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยขั้นตอนเติมเงินและแลกเงินนี้เราจะไม่มีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนะคะ เพียงเท่านี้เราก็พร้อมลงทุนแล้วค่ะ และเมื่อเราพร้อมลงทุนแล้วนะคะ ให้เราไปที่ตรงปุ่ม Invest แล้วเลือกหุ้นที่เราต้องการได้เลย อย่างแพรจะลองเลือกหุ้น Tesla ค่ะ เข้ามาก็จะมีข้อมูลสำคัญและข้อมูลราคาแบบนี้ ซึ่งถ้าเราโอเคแล้วก็กดซื้อไปได้เลย โดยขั้นต่ำในการซื้อหุ้นคือ หนึ่ง หุ้นนะคะ ให้เราใส่ราคา ใส่จำนวนหุ้นที่เราต้องการซื้อ แล้วกดซื้อได้เลย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยราคาที่ซื้อขายนี้จะเรียลไทม์ตามตลาดสหรัฐและฮ่องกงเลยค่ะ ซึ่งหากเราต้องการจะขายหุ้น เราสามารถถอนเงินสดได้ภายใน สอง วันทำการนะคะ และอย่างที่แพรได้บอกไปตอนต้นนะคะ คือจุดเด่นของเขาคือค่าธรรมเนียมที่ถูกสะเทือนวงการค่ะ อย่างตลาดสหรัฐอเมริกาเองก็มีค่าธรรมเนียมเพียง ศูนย์จุดศูนย์แปด ต่อหุ้น และมีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำเพียง สี่จุดเก้าเก้า เหรียญเท่านั้น ที่สำคัญโอนเงินแลกเงินฟรี และแลกเงินได้ในเรทพิเศษด้วยนะคะ สรุปก็คือเราทำเพียง สาม ขั้นตอนเท่านั้นค่ะ คือเติมเงิน แลกเงิน ลงทุน ก็สามารถลงทุนในหุ้นต่างประเทศได้แล้ว สะดวกมากๆเลยละค่ะ มาดูฟีเจอร์เด็ดของแอปนี้กันบ้างค่ะ ฟีเจอร์เด็ดที่ลองใช้แล้วแพรอยากบอกต่อเลยก็คือฟีเจอร์ Portfolio ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นกันไหมคะทุกคน เมื่อเราลงทุนในหลายสินทรัพย์ มันมักจะกระจายไปอยู่ในหลายที่หลายแอป แล้วเราก็จะไม่รู้เลยนะคะว่าเราลงทุนในสินทรัพย์อะไรเป็นสัดส่วนเท่าไหร่แล้ว ซึ่งฟีเจอร์นี้สามารถช่วยเราได้ค่ะ เพราะว่ามันทำให้เราเห็นภาพรวมการลงทุนในพอร์ตได้ทุกสินทรัพย์เลยละค่ะ ซึ่ง InnovestX นี้นะคะ ก็มีทุกสินทรัพย์ให้ลงทุนแบบครอบจักรวาลการลงทุนจริงๆค่ะ ทั้งหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ ตราสารหนี้ กองทุนรวม และสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ ซึ่งเราเปิดบัญชีเพียงครั้งเดียวก็สามารถลงทุนได้ทุกสินทรัพย์เหล่านี้เลยละค่ะ โดยรวมคือชอบค่ะ เพราะว่าสะดวกและใช้งานง่ายมากๆ และข่าวดีเลยก็คือตอนนี้เขามีโปรโมชั่น Zero Gravity ปลดล็อกให้ค่าธรรมเนียมเป็นศูนย์ เพื่อให้ลงทุนกับ InnovestX ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ คือฟรีค่าธรรมเนียมสำหรับการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ หนึ่งแสน บาทแรกค่ะ และสำหรับหุ้นต่างประเทศตอนนี้เขามีโปรอีกก็คือ ฟรีค่าสมัครยื่นแบบภาษี ดับเบิลยู เอช เบน ซึ่ง ดับเบิลยู เอช เบน นี้นะคะ ก็คือแบบภาษีของกรมสรรพากรสหรัฐอเมริกา ที่กำหนดให้บุคคลต่างชาติทุกคนที่มีรายได้ในสหรัฐต้องยื่น เพื่อรองรับว่าไม่ได้เป็นบุคคลในสัญชาติอเมริกาค่ะ ไม่ได้ทำงาน หรือประกอบธุรกิจในสหรัฐอเมริกา ซึ่งข้อดีของการยื่นแบบแบบนี้ก็คือ เราจะได้สิทธิประโยชน์ลดภาษีเงินปันผลจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งปกติส่วนนี้เราต้องเสีย สองพัน บาทต่อ สาม ปีปฏิทินนะคะ นอกจากนี้แล้วเขายังมีโปรโมชั่นปลดล็อกค่าธรรมเนียมของสินทรัพย์อื่นๆด้วยนะคะ โดยสรุปแล้วถ้าต้องให้คำนิยามของแอปนี้ขอให้คำนิยามว่าซูเปอร์แอปค่ะ เพราะแอปนี้แอปเดียวครบจบทุกจักรวาลการลงทุนจริงๆ ใครที่สนใจลงทุนในหุ้นต่างประเทศ และต้องการลงทุนในสินทรัพย์แบบหลากหลาย แบบครบจบในที่เดียว แอปนี้ตอบโจทย์เลยละค่ะอย่างไรก็ตามอย่าลืมนะคะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ดังนั้นก่อนลงทุนเราต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนลงทุนเสมอด้วยนะคะ
อย่างที่น้องแพรบอกนะครับ InnovestX ถือว่าเป็นซูเปอร์แอปจริงๆนะครับที่ลงทุนได้ครบหมดทุกสินทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนตราสารหนี้ หรือแม้แต่สินทรัพย์ดิจิทัล และในช่วงนี้ InnovestX ยังมี Special Promotion Zero Gravity ที่จะมาปลดล็อกค่าธรรมเนียม ศูนย์ บาทให้กับนักลงทุนทุกท่านอีกด้วยนะครับ ใครสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ใน Facebook กับ ไลน์ ของ InnovestX เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรามาตลอดนะครับ ใครที่ชอบสาระการลงทุนที่ทันโลกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Facebook กับ YouTube ของ Trader KP ไว้เลยนะครับ
ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษา และลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่ยอมรับได้นะคะ